ส่วนที่เม็กซิโกเผชิญกับแผ่นดินไหวซ้ำขนาด ห้าจุดหก ครับ ชาวเม็กซิกันจำนวนมากออกมารวมตัวกันอยู่กลางถนนด้านนอกอาคารในกรุงเม็กซิโกซิตี้ท่ามกลางเสียงเตือนภัย หลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดเจ็ด บริเวณไม่ไกลจากชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งตามมาด้วยแผ่นดินไหวซ้ำหรือ Aftershock หลายสิบครั้ง ในจำนวนนี้ครั้งที่รุนแรงที่สุดมีขนาด ห้าจุดหก แผ่นดินไหวครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย สอง คน และอาคารบ้านเรือนจำนวนมากได้รับความเสียหายอย่างหนัก ซึ่งภัยพิบัติดังกล่าวเกิดขึ้นในวันครบรอบเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า และปี สองพันสิบเจ็ด โดยทั้งสองครั้งทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก กลุ่มควันขนาดใหญ่ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าท่ามกลางเปลวเพลิงที่โหมลุกไหม้โรงกลั่นน้ำมันในเมืองทางตอนเหนือของเวเนซุเอลา หลังจากเกิดพายุฝนฟ้าคะนองในพื้นที่ดังกล่าว ขณะที่ในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงได้สำเร็จ โดยไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บและไม่ส่งผลกระทบให้โรงกลั่นแห่งนี้ต้องหยุดทำการ เกษตรกรชาวปากีสถานในแคว้นสินเผชิญภาวะขาดแคลนอาหารสัตว์ทำให้สัตว์จำนวนมากล้มตาย ซึ่งเป็นผลกระทบจากเหตุอุทกภัยครั้งใหญ่ที่ส่งผลให้พืชผลจำนวนมากได้รับความเสียหาย รวมถึงพืชที่ใช้เป็นอาหารสัตว์ ทางการปากีสถานประเมินว่าเหตุน้ำท่วมที่เกิดขึ้นทำให้วัวควายล้มตายไปประมาณ เจ็ดแสน ตัว และตัวที่รอดชีวิตกำลังผอมลงเรื่อยๆ เนื่องจากไม่มีอาหารกิน พร้อมกล่าวเตือนว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้าฝนอาจจะตกลงมาเพิ่มเติม ซึ่งจะส่งผลให้สถานการณ์เลวร้ายมากขึ้น ฝนในฤดูมรสุมที่ตกมากเป็นประวัติการณ์ในพื้นที่ทางตอนใต้ และการละลายของแผ่นน้ำแข็งในพื้นที่ทางตอนเหนือ ทำให้ปากีสถานเผชิญน้ำท่วมครั้งใหญ่ มีผู้เสียชีวิตไปมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน และมูลค่าความเสียหายอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนล้านบาท เจ้าหน้าที่ออสเตรเลียพบซากวาฬหัวทุยอย่างน้อย สิบสี่ ตัวเกยตื้นตามแนวชายหาดทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศ โดยหน่วยงานด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมระบุว่าซากวาฬที่เกยตื้นทั้งหมดเป็นตัวผู้ และมีการส่งผู้เชี่ยวชาญลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบสาเหตุแล้ว ขณะนี้อยู่ระหว่างหาวิธีเคลื่อนย้ายซากวาฬออกจากพื้นที่ แต่อาจต้องทิ้งไว้ให้ย่อยสลายเองตามธรรมชาติเนื่องจากบริเวณโดยรอบเต็มไปด้วยหิน ทำให้ยานพาหนะที่ใช้ในการเคลื่อนย้ายซากไม่สามารถเข้าถึงพื้นที่ได้ครับ